พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่อง ความดีเป็นศัตรูชีวิต ท่านที่เข้าถึงรัตนตรัยในพระพุทธศาสนาแล้ว จะชื่นใจ จะสร้างความดีตลอดไป จะไม่มีการหละหลวม เหลาะแหละ เหลวไหล ไม่มีการถอย มีแต่เดินหน้าตลอด เพราะเข้าซึ้งในรสพระธรรม เข้าถึงพระรัตนตรัย แก้วอันประเสริฐทุกประการแล้ว เขาจะดื่มด่ำในความดี เขาจะไม่ถอยทับ จึงเรียกว่าความดีเป็นศัตรูชีวิต คนที่มาสร้างความดีไม่ใช่ของง่าย เอาปัจจัยใส่ซองทำง่ายมาก แต่การสร้างบุญไว้ในจิตใจให้เกิดความสุขในครอบครัว ให้ลูกหลานเรียนหนังสือสำเร็จเป็นด็อกเตอร์ โดยไม่ใช้เงินทำอย่างนี้ได้ไหม ทำบุญง่ายกว่าสร้างบุญ สร้างบุญไม่ต้องเสียสตางค์ แต่มันยาก นี่แหละเป็นศัตรูของชีวิต ความดีเป็นศัตรูชีวิต วันพระลองไปดูตามวัด เงียบหมด ไม่มีคนมารักษาศีล มารักษาอุโบสถ คนที่สร้างเวรสร้างกรรมไว้ กรรมจะสนองทันที ท่านอย่าคิดว่าบุญบาปไม่มีจริงในชาตินี้ เห็นทันตาเลย อาตมาไม่เคยลืมบุญคุณคน เพียงแค่น้ำถ้วยเดียว อาตมาก็ไม่เคยลืม เราจึงเจริญรุ่งเรืองของเรามา อาตมานิสัยไม่ดีเวลาไปไหน ชอบเอาขนมไปแจก เพราะตำราเรายิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงอด หมดไม่มา เราไม่หวงไม่อด หมดมาเรื่อยๆ รวยตรงนี้ ชื่นใจตรงนี้ ในเมื่อชื่นใจแล้ว จิตก็เป็นกุศล ทำอะไรก็ได้มรรคได้ผล ได้อานิสงส์สมความมุ่งมา่ปรารถนา อานิสงส์แปลว่า หลั่งมาไหลมาเทมา เงินไหลนองทองไหลมา ไม่จน ตรงนี้ไม่มีใครคิด ต้องหันมุมกลับถึงจะเห็นได้ การปฏิบัติธรรมนี้จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย ถ้าท่านมีศรัทธาเต็มที่แล้วง่ายมาก ถ้าไม่มีศรัทธามาตามเขาทำจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำ ยาก ไม่ได้อะไรเลย และไม่รู้อะไรเลย เดี๋ยวไปวัดโน้น ทัวร์บุญวัดนี้ เมื่อวานมารับประทานข้าว 2,000 คน รถบัส 30 กว่าคัน ไปทำบุญกันวัดไหนก็มารับประทานข้าวที่วัดอัมพวัน กับข้าวมีเยอะแยะไปหมด คนจำนวน 2,000 คน รับประทานข้าวกันทุกคนแล้ว แต่ข้าวยังเหลือกินเหลือใช้ อาตมาจึงบอกโยมว่ากับข้าวยังมี ตักใส่ถุงไปฝากแฟนที่บ้าน ฝากลูกเล็กๆ มีต้มจืด ตักไปแล้วก็ยังไม่หมด แกงหม้อเบ้อเริ่ม ตักไปแล้วก็พูนขึ้นมา แปลกดีเหมือนกัน
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง